ครับมาดูเทคนิคการตุ๋นเนื้อนะครับ เวลาตุ๋นเนื้อตุ๋นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปผมจะบอกว่าวิธีการปรุงน้ำซุปทำยังไงนะครับ ใส่เครื่องเทศใส่ซอสยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ คนที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิ่งนะครับ ว่าตุ๋นเนื้อยังไงให้มันอร่อย ตุ๋นเนื้อยังไงให้มันนุ่มนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ เวลาจะตุ๋นเนื้อเนี่ยแนะนำให้ไปเลือกเนื้อ3ชั้นนะครับ เนื้อ3ชั้นแบบนี้นะครับ มันจะมีความหอมความหวานเวลาเราต้ม เวลาเราตุ๋นเนี่ยครับน้ำซุปมันจะทำให้น้ำซุปอร่อย แล้วเนื้อ3ชั้นเนี่ยมันจะอร่อยนะครับ เวลากินมันจะมีเอ็นมีพังผืดอยู่ด้วยนะครับและหลายคนชอบนะครับ ตัว3ชั้นไม่ควรพลาด แต่จริงๆแล้วเราจะเอาอะไรตุ๋นก็ได้นะครับ จะเป็นไส้เป็นลิ้นเป็นม้ามเป็นเอ็นเป็นขอบกระด้งก็ได้ใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับเนี่ยผมจะใส่เนื้อ3ชั้นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่ร้านผม คือมันจะทำให้น้ำซุปอร่อยครับ เวลาเราใส่เนื้อ3ชั้นต้มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยต้มให้มันพอตึงๆครับพอตึงๆก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยครับก็ได้นะครับ พอมันตึงเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เกี่ยวเนื้อขึ้นมาหั่นเพราะว่าเนื้อมันชิ้นใหญ่ ครับนะพอเนื้อมันชิ้นใหญ่เราได้มาเราซื้อมาเป็นชิ้นเลยครับ แล้วก็ พอมันตึงเสร็จปุ๊บเอาขึ้นมาหั่น หั่นเนี่ยแล้วแต่เรานะครับ เราจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ อยู่ที่เรานะครับชอบกินแบบไหนเพื่อนๆนะครับ ปีใหม่นี้ลองทำดูนะครับ ถ้าได้เนื้อ3ชั้นเนี่ยมันจะมีความหอมเวลาต้มนะครับ มันจะมีเป็นลักษณะแบบเนื้อ3ชั้นจะมีเอ็นข้างในครับมันจะมีไขมันด้วย เวลาต้มแล้วมันจะอร่อยครับ แล้วก็มาหั่น ตามใจแล้วนะครับ ผมแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาตุ๋นเสร็จปุ๊บมันจะไม่ค่อยเละเท่าไหร่ มันจะไม่ขาด มันจะไม่ยุ่ย มันจะได้ชิ้นน่ากิน เราทำกันเองก็หั่นไปเถอะครับเพื่อนๆนะชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วทีนี้พอหั่นเสร็จแล้วก็จะมาตุ๋นอีกทีนึง ตุ๋นแล้วก็ใช้น้ำที่เราปรุงหน้าหม้อน่ะที่เราต้มนั่นแหละครับนะขณะที่เราหั่นเนื้อเราตุ๋นเนี่ยมันจะมีฟองแบบเนี้ย อย่าไปตักออกนะเพื่อนๆนะอย่าไปตักออกนะครับ คนที่ตุ๋นเนื้อนะเห็นผมเห็นหลายๆคนนะโอ้โหนั่งเฝ้ามันช้อนออกเนี่ยไม่เอานะครับ ไม่ต้องไปตักออกตัวนี้คืออร่อย มันจะทำให้น้ำซุปอร่อยเนี่ยเราหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จปุ๊บมันกำลังขับความหวานความมันออกมาครับนะพอเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ย ครับไขมันมันก็จะแตกออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยไขมันมันออกมาอย่างเงี้ยครับให้เอาไขมันไปทิ้งครับช้อนไขมันไปทิ้งไป เนี่ยครับนะหาภาชนะหาอะไรมาใส่ไปครับเวลาเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยไขมันจะขับออกมาเรื่อยๆ แต่ผมแนะนำนะอย่าเพิ่งไปช้อนออกก็ได้ครับนะนี่ตัวนี้คือน้ำซุปบอกตรงเลยตัวนี้มันทีเด็ดจริงๆเลยครับนะไม่มีน้ำซุปตัวไหนที่อร่อยเท่าเนื้อ3ชั้นที่เราตุ๋นแบบนี้แล้วครับที่ผมทำมาตัวนี้คือน้ำซุปที่อร่อยที่สุดเลยครับเพื่อนๆนะลองทำดูเนี่ยถ้ามันมีไขมันอย่างนี้อย่าเอาออกตอนไหนหรือเปล่าเอาออกตอนที่เราปิดแก๊สก็ได้ครับไม่ต้องตักออกมันค่อยตักออกก็ได้ครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยพอเนื้อมันนุ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็น ครับนะเป็นลักษณะแบบนี้แช่ทั้งน้ำทั้งเนื้อไปเลย นี่ครับมันจะฉ่ำๆแบบนี้นะครับพอตุ๋นเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็น แช่คืนหนึ่งทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาดูนะครับคือแช่ช่องฟรีซเลยนะ มันจะแข็งลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยใส่หม้อไว้ หรือจะใส่ถ้วยผมแนะนำนะครับทำกินเองใส่เป็นถุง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 ไว้ก็ได้ เวลาจะกินแล้วก็เอามาเป็นถุงถุงนี่ที่ร้านผมทำแบบนี้คือผมขายของ พอเอามาตุ๋นเสร็จเอามาต้มนะเอามาอุ่นใหม่เนี่ยแนะนำอย่าไปเปิดแก๊สแรงนะครับ เปิดแก๊สเบาๆเดี๋ยวมันจะไหม้ ครับพออุ่นเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมันเนื้อมันก็จะฉ่ำแบบนี้ มันจะมีความหวานความหอมของซอสของเครื่องเทศที่ซึมเข้าไปในตัวเนื้อตุ๋นที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะ ลองทำแล้วก็ลองชิมดู ระหว่างที่ตุ๋นเสร็จกับแช่ตู้เย็นว่าอันไหนมันทีเด็ดกว่ากัน <laughs> ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เราแช่ตู้เย็นไว้ ผมบอกเลยว่าเด็ดสุดเลยครับในบรรดาการตุ๋นเนื้อนะครับ เอาทำได้ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจครับนะที่ได้ซอสแตกซิกไปแล้ว ผมเลยอยากจะแนะนำนะครับ เอาไว้ทำกินปีใหม่นี้นะครับนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าได้ซอสแตกซิกไปแล้วนะครับเขามีอย.มีฮาลาลมี GMP นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำว่าทำยังไงนะครับตำซุปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาดูคลิปมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูครับเพื่อนๆนะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการที่จะทำน้ำซุปในการตุ๋นเนื้อนะครับตุ๋นหมูตุ๋นเป็ดตุ๋นไก่ได้ทุกอย่างนะครับทำแบบนี้นะมาดูคลิปผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะมี รากผักชี รากผักชีและมีกระเทียม2ตัวเลยครับเอามาปั่นปั่นแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเนี่ยปั่นแบบนี้ถ้าไม่มีเครื่องปั่นตำเอาก็ได้นะครับ ใส่ครกตำทำยังไงก็ได้ให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยพริกไทยป่น นี่ครับพริกไทยเราไปซื้อมาจากตลาดไปคั่วคั่วแล้วก็ตำตำตำเลยก็ได้ ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่น แล้วจะมีข่าแก่ บ้านเราเราไปขุดเอาในสวนเนี่ยหลังบ้านมาแล้วก็มาทุบใส่เลยครับแล้วก็จะมีซอสแตกซิก ซอสแตกซิกก็คือตัวเนี้ย ที่เราซื้อไปครับ แล้วก็จะมีเครื่องเทศของแตกซิกตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะตุ๋นอะไรหมูเป็ดไก่เนื้อแล้วแต่ตัวนี้ผมจะทำเนื้อ3ชั้นให้ดู ถ้าเป็นเนื้อ3ชั้นเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปอร่อยที่แนะนำแล้วแนะนำอีกนะครับเอามาดูวิธีการทำยังไง ถ่ายตรงนี้นะเห็นน้ำชัดๆนะน้ำนี่ผมใส่ไปแล้ว9แก้ว แก้วนี้คือแก้วที่10 2แก้วนี้มันจะเท่ากันนะครับ อันนี้ตัวน้ำเปล่าอันนี้ตัวซอสผมใส่ไปแล้ว10แก้ว10แก้ว แล้วทีนี้ผมก็จะใส่ซอส แค่แก้วเดียว1ต่อ10นะครับ ใช้1ต่อ10เทลงไปเลยนะ1แก้ว1ต่อ10ตามด้วยรากผักชีกระเทียม ถามว่าใส่เยอะไหมใส่ไปเถอะกำอย่างนี้เลยตำตำตำเลยนะครับ ใส่ไปเลย พอเราปั่นให้ละเอียดหรือตำให้ละเอียดโขกเทลงไปเลย นะ ทำแบบนี้ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ พริกไทย ป่นเลียแล้วใส่ไปประมาณสักครึ่งช้อนหรือช้อนหนึ่งก็ได้ใส่ไปเลย มันจะมีความหอมถ้าชอบดุๆดันๆเลยใส่ไปเลย แล้วทีนี้ข่าแก่ทุบเนี่ยขุดมาจากหลังบ้าน ใส่ลงไปอีกหัวหนึ่งประมาณนี้ครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นวิธีการทำแล้วก็จะมีเครื่องเทศตัวนี้ ที่ซื้อไปเนี่ยเครื่องเทศแตกซิกที่ซื้อไปแล้วก็มีซองผ้าขาวบาง หลายๆคน อยากกินแบบว่าไม่ต้องใส่ซองผ้าขาวบางได้ไหมคุณเต่าได้ครับผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันผมก็ใส่แบบนี้เลยครับเนี่ย ผมจะเทใส่เลยเนี่ยผมฉีกซองก่อนนะตัวเนี้ย เครื่องเทศบางคนยังไม่เห็นว่าเป็นยังไงอยากให้ดูก่อนครับของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ผมใส่ ครับมันจะเป็นปดๆอย่างนี้นะนี่ครับนี่นะเป็นปดๆแบบนี้ผมใส่ไปเลย1ช้อนเนี่ยครับนะ น้ำประมาณ10ลิตรใส่ประมาณสัก2ช้อนนะครับนะผมใส่หน่อยผมอยากให้หอมถ้าไม่หอมเราใส่เพิ่มทีหลังก็ได้นะตัวนี้ใส่เพิ่มทีหลังได้ไม่เป็นไรครับ แล้วทีนี้ น้ำต้มเดือดหรือไม่เดือดไม่จำเป็นนะครับไม่มีประเด็นว่ากลิ่นเนื้อมันจะคาวไหมไก่จะคาวไหมหมูจะคาวไหม ไม่มีกลิ่นคาวครับถ้าใช้2ตัวนี้ผมบอกให้เลยครับใน2ตัวนี้ไม่มีกลิ่นคาวทั้งเครื่องเทศทั้งซอสแตกซิกใส่เข้าไปเลย น้ำยังไม่เดือดผมจะใส่ไปเลยนะครับเนี่ยผมจะใส่เนื้อเข้าไปเลยชิ้นอย่างเงี้ยชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยใส่เข้าไปเลย ครับพอต้มเสร็จปุ๊บพอมันตึงๆประมาณสัก1ชั่วโมงกว่าๆพอตึงก็ค่อยเอาเนื้อขึ้นมาหั่นหั่นหั่นเหมือนในคลิปนั่นแหละพอหั่นเสร็จปั๊บก็ไปตุ๋นต่อก็เอาน้ำตัวนี้แหละถ้ามันเค็ม ต้มไปเรื่อยๆมันจะมีการเค็มนะครับถ้าเนื้อมันเหนียวมากต้มนานกว่ามันจะได้น้ำมันจะงวดไปเรื่อยๆงวดไปเรื่อยก็ใส่ซอสกับเครื่องใส่ซอสกับน้ำเปล่าเข้าไปอีกใหม่ได้ปั่นรากผักชีกระเทียมทำแบบนี้นะครับนะเพื่อนๆนะโอเคลองทำดูครับลองทำดูดูคลิปผมแล้วทำตามผม ทำตามผมแล้วก็ลองไปชิมดูกับข้างๆร้านที่เราเคยกินอยู่ที่แถวบ้านเราครับลองเปรียบเทียบกันดูครับ หลายๆคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวลองทำตามผมดูนะครับลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะ เหมือนบรรยากาศที่ร้านผมผมทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะโอเคมีคลิปดีๆมาแนะนำกันลองทำดูนะครับเดี๋ยวผมรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย